สวัสดีครับนักเรียน วันนี้มาพบกับคุณครูไพโรจน์ ผาสวรรณอีกแล้วนะครับ ในรายวิชาเทคโนโลยี การออกแบบและเทคโนโลยีนะครับ ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 2 นะครับ เราอยู่ในเรื่องของการสร้างชิ้นงาน โดยใช้วัสดุอุปกรณ์และเครื่องมือช่างนะครับ ก่อนหน้านี้เราได้เรียนรู้ในเรื่องของวัสดุนะครับ แล้วก็เครื่องมือเรียบร้อยแล้วนะครับ คราวนี้คงจะต้องถึงเวลาที่นำความรู้เหล่านั้นนะครับ มาสร้างตัวชิ้นงานกันนะครับ แต่จะมีชิ้นงานไหนที่น่าสนใจนะครับ ลองมาดูไปพร้อมๆกันนะครับ เด็กๆพอจะทราบไหมครับว่า ไม้ที่อยู่ในภาพนะครับ เขาเรียกว่าไม้อะไรลูก เอาไว้สำหรับทำอะไรนะ ดูจากรูปทรงแล้ว เป็นไม้นะครับ ไม้เพลทนั่นเองนะครับ เอาไว้ทำอะไรครับ เขาไว้ใช้ในงานไหนครับ ไว้สำหรับ ลองชิ้นงานนะครับ เพื่อที่จะเคลื่อนย้ายได้อย่างง่ายดายนะครับ อย่างสะดวกมากยิ่งขึ้นนะครับ เพราะว่าเขาใช้ รถนะครับในการที่จะยกนะครับ ชิ้นงานที่วางอยู่บนแผ่นเพลทนี้นะครับ ทีละมากๆเลยนะครับ คราวนี้มาดูนะครับว่าจากไม้ที่เราเห็นเมื่อสักครู่นะครับ เราสามารถนำมาสร้างเป็นชิ้นงานอะไรได้บ้างนะครับ อันนี้เป็นตัวอย่างนะครับที่เราจะทำการศึกษาไปพร้อมๆกันนะครับ อันนี้เป็นหน้าตาของอะไรลูก เป็นชั้นสำหรับวางของใช่ไหมครับ อาจจะเป็นเครื่องประดับนะครับ หรือว่าของตกแต่งภายในบ้านนะครับ อันนี้เราจะนำไม้เพลทนะครับ มาทำการตัดนะครับ แต่ละชิ้นแต่ละชิ้นนะครับ ตามขนาดที่เราระบุไว้นะครับ อันนี้เป็นตัวอย่างนะครับ ที่คุณครูออกแบบไว้นะครับ เป็นภาพร่างนะลูก ลองมาดูซิว่าเราต้องใช้ไม้ทั้งหมดกี่ชิ้นครับ ลองสังเกตดูนะ มีกี่ชิ้นลูก เริ่มต้นนะครับ มาดูก่อนว่าไม้ที่มีความยาวที่สุดนะครับ มีความยาวกี่เซนติเมตรครับ จากในรูปนี้ลูก ความยาวกี่เซนครับ ด้านไหน อยู่ด้านไหนครับ ความยาว 50 เซนติเมตรใช่ไหมครับ อันนี้คือความยาวของไม้นะครับ แต่ละชิ้นนะครับ ชิ้นที่เป็นฐานลูก ที่เป็นฐานนะครับ ความกว้างเท่าไหร่ครับ ความกว้าง8เซนนะครับ8เซนแล้วก็ 6.7 เซนติเมตรใช่ไหมครับอันนี้ก็คือเป็นอะไรครับเป็นแผ่นไม้นะครับที่นำมาประกอบเป็น ชั้นวางของนะครับแบบขั้นบันไดนะลูกแบบคร่าวๆก่อนนะครับเอาละครับหลังจากที่เราวาดแบบร่างแล้วนะครับคราวนี้เราคงต้องมาเขียนรายละเอียดนะครับว่าไม้แต่ละแผ่นนะครับมีความกว้างความยาวเท่าไหร่นะครับแล้วบางชิ้นนะครับที่มีขนาดเท่ากันนะครับเราจะได้ออกแบบว่าขนาดชิ้นนี้นะครับใช้ทั้งหมดกี่ชิ้นกี่ท่อนนะครับ พร้อมไหม นะครับน่าจะพร้อมแล้วนะครับเอาละครับคราวนี้ลงมือทำไปพร้อมๆกันนะครับเด็กๆถ่ายภาพนี้ไว้ก่อนนะ พร้อมไหมลูกน่าจะพร้อมแล้วนะครับลุยกันเลย เอาละครับเริ่มต้นนะครับ ไม้ชิ้นแรกก่อนนะครับที่ระยะเท่าไหร่ลูก ความกว้างเป็น50เซนติเมตรนะครับเราต้องการทั้งหมด3ท่อนนะครับ เครื่องมือที่เราเห็นในภาพคุ้นๆไหมครับด้านซ้ายมือนี่คืออะไรครับ เป็นอะไรครับเป็นอุปกรณ์ที่ใช้สำหรับวัดที่ทำไมลูกมีตะขออยู่ตรงปลายแล้วสามารถยืดออกมาได้ คืออะไรครับนั่นก็คือ ตลับเมตรนั่นเองนะครับทำไมถึงใช้ตลับเมตรครับ เพราะว่าเราต้องการแผ่นไม้ที่มีความยาวเท่ากับ50เซนติเมตรถ้าเราใช้เป็นไม้บรรทัดวัดได้ไหมลูกวัดได้เหมือนกันนะครับแต่ต้องทำไมครับต้องวัดหลายครั้ง นะครับเพราะว่าไม้บรรทัดปกติแล้วมีความยาวเพียง1ฟุตนะครับ12นิ้วเท่านั้นเองนะครับก็คือทำไมครับสั้นกว่าระยะของไม้นะครับที่เราต้องการนะครับเพราะฉะนั้นต้องเลือกเครื่องมือต่างๆนะครับให้เหมาะสมกับสิ่งที่เราจะทำการวัดด้วยนะครับส่วนด้านขวามือ เมื่อเราวัดจากระยะขอบเรียบร้อยแล้วนะครับว่าต้องการเป็นระยะ50เซนนะครับทั้งด้านบนและด้านล่างนะครับคราวนี้ก็นำไม้บรรทัดนะครับกับดินสอนะครับมาทำการ ลากเส้นไว้ก่อนนะครับเพื่อที่จะทำไมครับ เพื่อที่จะทำการตัดไม้นะครับให้มีขนาดตามที่เราต้องการ เด็กๆครับถ้าเกิดว่าต้องการลงมือทำชิ้นงานนี้นะครับไปพร้อมๆกับคุณครูนะครับต้องอยู่ในความดูแลของผู้เชี่ยวชาญนะครับหรือต้องให้คุณพ่อคุณแม่นะครับหรือผู้ปกครองนะครับมาทำไมครับช่วยดูแลแล้วก็กำกับการใช้งานเครื่องไม้เครื่องมือของเราแต่ละชิ้นนะครับ เพราะทำไมครับจากการที่เราได้เรียนรู้ไปเครื่องไม้เครื่องมือแต่ละอย่างนะครับมีข้อระมัดระวังนะครับในการใช้งานแล้วบางครั้งก่อให้เกิดอันตรายได้นะครับถ้าเราทำงานโดยลำพังทำไมครับอาจจะพลาดพลั้งนะครับเกิดอุบัติเหตุได้นะครับเพราะฉะนั้นต้องอยู่ในความดูแลของผู้ปกครองนะครับหรือผู้เชี่ยวชาญนะลูกนะครับมาดูกันต่อนะครับ คราวนี้เมื่อเราทำการขีดเส้นไว้เรียบร้อยนะครับว่าไม้นะครับที่มีความยาวท่อนละ50เซนติเมตรนะครับเมื่อเราวาดเส้นเรียบร้อยใช่ไหมครับคราวนี้ถึงเวลาที่จะตัดนะครับให้ได้ระยะตามที่ต้องการนะครับสังเกตไหมครับว่าเครื่องมือที่ใช้อันนี้เรียกว่าอะไรครับเลื่อยลันดาใช่ไหมครับที่ไว้สำหรับตัดไม้นะครับไว้เลื่อยไม้นั่นเองนะครับคราวนี้สังเกตเวลาเลื่อยนะครับเราต้อง วางท่อนไม้ของเรานะครับตรงขอบของโต๊ะนะครับระวังดีๆนะครับ นอกจากเรา จะเลื่อยแผ่นไม้นะครับของเราแล้วระวังจะไปโดนอะไรลูกไปโดนโต๊ะด้วยนะครับเดี๋ยวโต๊ะของเราจะเสียหายหรือว่าชำรุดได้นะครับต้องระมัดระวังนะครับแล้วเวลาจับนะครับอย่างเช่นในภาพเนี่ยเราใช้มือซ้ายนะครับจับท่อนไม้ไว้ก่อนใช่ไหมครับจับให้แน่นนะลูกนะครับยึดติดไว้ให้แน่นแล้วค่อยๆใช่ไหมครับค่อยๆออกแรงเลื่อยไปเรื่อยๆนะครับนะจนกว่าชิ้นงานจะขาดออกจากกันนะครับให้ได้ระยะตามที่เรากำหนดนะครับ น่าจะได้นะครับอย่าลืมนะเวลาใช้เลื่อยต้องให้คุณพ่อคุณแม่นะครับหรือผู้ปกครองนะครับช่วยในการทำงานลักษณะนี้ด้วยนะครับนะถ้าเรายังใช้ไม่คล่องนะครับก็ค่อยๆนะลูกนะครับระวังนิดนึงนะครับ มาดูกันต่อนะครับคราวนี้ ชิ้นงานที่เหลืออยู่นะครับที่เรานำมาประกอบเป็นชั้นวางของเรานะครับยังมีชิ้นงานขนาดอื่นๆอีกนะครับคราวนี้คุณครูถอดแบบออกมานะครับจากแบบร่างนะครับก็ถอดแบบออกมานะครับอันนี้เป็น แผ่นไม้นะครับที่เราต้องการใช้นะครับ มีทั้งหมด3ขนาดนะครับมีความกว้าง8เซนคูณ8เซนอันนี้เป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัสเลยใช่ไหมครับแล้วก็ความกว้างขนาด8เซนนะครับยาว16เซนติเมตรนะครับแล้วอีกชิ้นนึงก็คือกว้างเท่าไหร่ครับ 6.7 เซนติเมตรนะครับความยาวเป็น24เซนติเมตรนะครับได้แล้วใช่ไหมคราวนี้เราต้องดูจำนวนด้วยนะครับว่าขนาดไม้ที่เราทำการออกแบบไว้นะครับใช้ทั้งหมดอย่างละกี่ท่อนนะครับนะแล้วก็ตัดให้ได้ตามจำนวนนะครับ ได้ไหมครับเด็กๆตอนนี้เด็กๆจดแบบร่างอันนี้ไว้ ในกระดาษก่อนนะครับอาจจะใช้ดินสอหรือปากกาก็ได้นะครับแต่คุณครูแนะนำว่าใช้ดินสอดีกว่านะครับเพราะบางครั้งถ้าเกิดว่าเราวาดผิดใช่ไหมครับเราสามารถใช้ยางลบแล้วก็วาดใหม่ได้นะครับเพราะว่าถ้าใช้ปากกาเนี่ยแล้วใช้เป็นลักษณะของลิควิดนะครับในการลบเวลาวาดออกมาแล้วทำไมครับอาจจะดูเลอะเทอะหรือว่าสกปรกสักนิดหนึ่งนะครับ เอาละครับมาทำงานกันต่อไหม นะครับน่าจะได้แล้วนะครับโอเคนะครับ คราวนี้มาขั้นต่อไปเลยครับเด็กๆ เมื่อเราตัดแผ่นไม้ได้นะครับตามขนาดที่เราต้องการแล้วนะครับคราวนี้ ต้องมีการมาร์กจุดนะครับเพื่อที่จะทำไมครับทำการเจาะรูนะครับในการที่จะยึดติดนะครับแผ่นไม้เข้าด้วยกันนะครับ คราวนี้เวลาเจาะรูเราใช้ อะไรในการเจาะครับ ใช้สว่านใช่ไหมครับในตัวอย่างเนี่ยจะใช้ดอกสว่านนะครับขนาด3มิลลิเมตรนะครับในการเจาะ แล้วถ้าเกิดว่าเราเลือกใช้ดอกสว่าน ดอกสว่านที่ใช้ต้องเป็นดอกเจาะอะไรลูกเป็นดอกเจาะไม้นะครับนะถ้าเราใช้ผิดชนิดนะครับอาจจะทำไมครับไม่สามารถเจาะไม้ได้ตามที่เราต้องการนะครับเพราะฉะนั้นเลือกดอกสว่านให้เหมาะสมด้วยนะครับแล้วเวลายึดติดนะครับดอกสว่านกับตัวสว่านนะครับยึดติดให้แน่นนะครับก่อนที่จะใช้งานนะครับ พร้อมไหมเด็กๆคราวนี้เรามาดูนะครับว่าระยะที่เราจะทำการเจาะรูนะครับแต่ละรูนะครับมีระยะเท่าไหร่บ้างนะครับ เราดูจากทางด้านซ้ายมือก่อนนะครับ เป็นระยะที่ทำไมครับห่างจากขอบนะครับออกมาเท่าไหร่ลูก 0.6 เซนติเมตร นะครับ 0.6 เซนติเมตรนะครับแล้วห่างจากขอบด้านบนนะครับ4เซนติเมตรเอ๊ะ อันนี้คือรูแรกใช่ไหมครับอ้าวรูที่2ครับรูที่2ห่างจากขอบออกมาเท่าไหร่ครับ5เซนติเมตรนะครับแล้วจากขอบด้านล่าง ห่างเท่าไหร่ครับ ดูในภาพประกอบเราทราบระยะห่างได้อย่างไรดูตรงกลางเลยครับระยะเท่ากันใช่ไหมลูกห่างออกมาเป็น 0.6 เซนติเมตรนะครับได้รูที่2แล้วใช่ไหมครับคราวนี้ตรงกลางลูกตรงกลาง นะตรงกลางห่างจากขอบด้านล่างนะครับ 0.6 เซนติเมตรนะครับห่างจากขอบด้านขวามือนะครับ25เซนติเมตรเอ๊ะ ถ้าเราต้องการวัดระยะ25เซนติเมตรเราใช้เครื่องมือไหนลูกใช้เป็นไม้บรรทัดก็ได้ใช่ไหมครับเพราะว่ายังอยู่ในระยะที่ทำไมครับสามารถวัดได้อย่าง ถูกต้องแล้วก็สะดวกด้วยนะครับ เมื่อวัดเรียบร้อยนะครับ อย่าลืมครับใช้ดินสอจุดลงไปก่อนนะครับมาร์กจุดไว้ก่อนนะว่าเราจะใช้ดอกสว่านนะครับเจาะตรงไหนนะครับคราวนี้มาดูด้านขวามือบ้างนะครับระยะเนี่ยน่าจะเท่ากับด้านซ้ายมือเลยใช่ไหมครับก็คือ ช่องแรกนะครับห่างจากขอบนะครับขอบด้านขวาเนี่ยห่างออกมา5เซนนะครับแล้วก็ห่างจากขอบด้านล่างนะครับ 0.6 เซนติเมตรนะครับคราวนี้เหลือช่องสุดท้ายนะครับช่องสุดท้ายก็คือเป็นระยะที่นะครับห่างจากขอบด้านบนลงมานะครับ4เซนติเมตรนะครับแล้วก็ห่างจากขอบด้านขวามือนะครับเข้าไป 0.6 เซนติเมตรนะครับ ไม้ขนาดเท่านี้นะครับมีทั้งหมดกี่ท่อนลูก มีทั้งหมด6ท่อนนะครับเพราะฉะนั้นตอนนี้คุณครูจะให้เวลาพวกเรานะครับทำการมาร์กจุดนะครับที่จะทำการเจาะรูไว้ก่อนนะครับให้เรียบร้อยครบทั้ง6ท่อนนะครับ ได้ไหมครับ น่าจะได้นะครับเพราะว่าทั้ง6ท่อนเนี่ยทำไมครับเจาะในตำแหน่งเดียวกันเลยนะครับเอาละครับคราวนี้เรามาดูขั้นตอนต่อไปนะครับว่าต้องทำอะไรต่อนะลูก ขั้นตอนต่อไปนะครับคราวนี้เวลายึดติดนะครับ ชิ้นไม้เข้าด้วยกันนะครับเนื่องจากว่าผลงานของเรานั้นเป็นลักษณะของขั้นบันไดนะครับก็จะมีแผ่นหนึ่งนะครับ ตั้ง90องศานะครับแล้วก็มีอีกแผ่นหนึ่งใช่ไหมครับประกบที่ด้านบน นะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเรายึดติดสกรูนะครับในการยึดติดแผ่นไม้ทั้งคู่เข้าด้วยกันนะ ขันสกรูไปที่ขอบของไม้คิดว่าจะเกิดผลอะไรขึ้นครับ ขันลงไปเลยครับไปในเจาะรูเกิดอะไรขึ้นครับเนื้อไม้อาจจะทำไมลูกอาจจะแตกหรือแยกออกจากกันนะครับทำให้ชิ้นไม้ของเราชำรุดเสียหายได้นะครับเพราะฉะนั้นเพื่อเป็นการป้องกันสิ่งที่เกิดขึ้นนะครับเราใช้วิธีการทำไมครับ เจาะรูลงบนเนื้อไม้ดีกว่านะครับแต่ว่ารูที่เจาะนะครับต้องมีขนาดเล็กกว่าขนาดของสกรูที่เราจะนำมาใช้นะครับ นะเพราะนั้นเรา ทำการวัดระยะก่อนนะครับว่าด้านบนนะครับที่เราจะทำการเจาะนั้นมีขนาดเท่าไหร่นะครับ เท่าไหร่ลูกห่างจากขอบด้านซ้ายออกมา5เซนติเมตรนะครับแล้วก็ห่างจากขอบบนและล่างเท่าไหร่ครับ 0.6 เซนติเมตรนะครับได้ระยะแล้วนะครับรูที่1นะครับคราวนี้รูตรงกลาง ห่างจากขอบด้านซ้ายเท่าไหร่ลูก25เซนติเมตรนะครับบนล่างก็ทำไมครับ 0.6 เช่นเดียวกันนะครับคราวนี้มา รูด้านขวามือนะครับที่ขอบด้านบนนะลูกนะที่บนสันของไม้นะครับ ห่างจากขอบด้านขวาเท่าไหร่ครับ5เซนติเมตรนะครับบนล่างก็เท่าไหร่ครับ 0.6 เซนติเมตรนะครับได้แล้วนะครับ3รูแล้วนะ คราวนี้ ตรงกลางของแผ่นไม้บ้างนะครับซ้ายกับขวานะครับสังเกตดูนะครับถ้าเราจับไม้ตั้งขึ้นนะครับ รูที่เราจะเจาะนะครับห่างจากด้านล่าง4เซนติเมตรนะครับแล้วถ้าวัดจากขอบด้านซ้ายออกมาเท่าไหร่ครับ 0.6 เซนติเมตรนะครับคราวนี้มารูด้านขวามือนะครับเหมือนกันเลย นะครับห่างจากด้านล่างขึ้นมา4เซนติเมตรนะครับแล้วก็ห่างจากขอบเท่าไหร่ลูก 0.6 เซนติเมตรนะครับคราวนี้เมื่อเรา mark เรียบร้อยแล้วนะครับ ท่อนไม้ที่เรานำมาใช้นะครับจะเหมือนกันทั้งหมด6ท่อนนะครับเพราะฉะนั้น mark รูที่จะเจาะให้เรียบร้อยก่อนนะครับจะได้เจาะพร้อมๆกันนะครับเวลาเราใช้เครื่องมือ นะครับอย่างเช่นเวลาเราวัดนะครับก็วัดให้เรียบร้อยก่อนนะครับในทุกๆชิ้นงานนะครับที่เราเตรียมไว้นะครับแล้วเวลาเจาะทำไมครับก็ค่อยๆเจาะชิ้นงานทีละท่อนทีละท่อนนะครับจนกว่าจะครบตามที่เราออกแบบไว้ นะครับคราวนี้น่าจะได้แล้วนะครับ นะเวลาใช้เครื่องมือในการวัดนะครับเด็กๆดูระยะด้วยนะลูกนะครับอันนี้ไม่เกิน 30เซนติเมตรนะครับหรือว่า1ฟุตนะครับเพราะฉะนั้นใช้ เป็นอะไรครับไม้บรรทัดได้นะลูกนะ คราวนี้มาดูขั้นตอนต่อไปนะครับ เป็นไม้เพลทนะครับที่เราจะนำมาประกบด้านข้างใช่ไหมลูกซึ่งมีความสูงไม่เท่ากันนะครับดูซิว่าเวลายึดติดนะครับเราจะต้องเจาะรูอย่างไรบ้างนะครับสิ่งที่เราจะต้องเจาะนะครับก็คือด้านบนกับด้านข้าง นะครับด้านบนกับด้านข้างนะครับเพราะนั้นดูระยะนะลูกด้านบนเนี่ยเราจะทำไมครับ เจาะรู1รูนะครับวัดจากขอบด้านซ้ายมือออกมานะครับ 2.7 เซนติเมตรนะครับแล้วบนสันเนี่ยเราจะวัดที่ทำไมครับกึ่งกลางนะครับที่ 0.65 เซนติเมตร นะครับอันนี้ก็คือเป็นชิ้นไม้ที่มีขนาด8คูณ8เซนนะครับมาดูชิ้นไม้ตรงกลางครับอันนี้เป็นชิ้นไม้ขนาด8คูณ16เซนติเมตรนะครับวัดระยะเช่นเดียวกันนะครับก็คือเอาด้านข้างก่อนเนาะนะครับขอบข้างก็คือวัดจากด้านบนลงมานะครับ4เซนติเมตรนะครับแล้วก็อยู่กึ่งกลางพอดีนะครับที่ 0.65 เซนติเมตรนะครับส่วนรูด้านบนนะครับวัดจากขอบด้านซ้ายนะครับเข้าไป 2.7 เซนนะครับแล้วก็วัดตรงกึ่งกลางนะครับของความหนาของไม้นะครับอยู่ที่ 0.65 เซนติเมตร นะครับเอาคราวนี้ชิ้นที่ใหญ่ที่สุดนะครับที่เป็นชิ้นขนาดเท่ากับ 6.7 คูณ 24 เซนติเมตรนะครับ วัดขนาดจากด้านบนลงมานะลูกตรงขอบไม้นะ4เซนติเมตรนะครับแล้วก็ mark จุดนะครับตรงกึ่งกลางพอดีนะครับที่ 0.65 เซนติเมตรนะครับคราวนี้เหลือ รูด้านบนอย่างเดียวนะครับแล้วก็ mark จุดที่เท่าไหร่ครับตรงกึ่งกลางไม้ 0.65 เซนติเมตรนะครับเอาละครับอันนี้น่าจะพร้อมแล้วนะครับก็นำไปเจาะรูนะครับตามจุด mark ที่เรากำหนด นะครับระมัดระวังในเรื่องของการใช้เครื่องมือด้วยนะครับเด็กๆเอาละครับเด็กๆเดี๋ยวเรามาดูขั้นตอนถัดไปนะครับ เมื่อเราเจาะรูนะครับในชิ้นไม้ของเรานะครับเตรียมเรียบร้อยแล้วนะครับคราวนี้ ถึงเวลานำชิ้นไม้ต่างๆนะครับที่เราเตรียมไว้นะครับนำมายึดติดเข้าด้วยกันนะครับเราก็เตรียมในเรื่องของไขควงกับสกรูนะครับ สกรูที่เรานำมาใช้นะครับเป็นแบบไหนครับ มี2แบบใช่ไหมลูกแบบอะไรครับ แบบแฉก กับแบบที่เป็นรอยบากนะครับเพราะว่าถ้าเกิดว่าเราเตรียมสกรูนะครับกับไขควงที่ไม่ตรงกัน จะนำมาหมุนยึดติดชิ้นงานเข้าด้วยกันได้ไหมลูกไม่ได้ใช่ไหมครับปกติแล้วเวลาเรายึดติดชิ้นงานเข้าด้วยกันนะครับสกรูเนี่ยจะเป็นลักษณะของหัวแฉก นะครับเพราะนั้นก็เตรียมไขควงปากแฉกไว้นะครับนะแล้วก็นำชิ้นงานนะครับมาทำการยึดติดนะครับตามภาพที่เราเห็นนะครับก็จะมีทั้งหมดกี่ชิ้นลูกทั้งหมด4ชิ้นนะครับค่อยๆประกบติดทีละชิ้นนะครับสังเกตดูดีๆนะ ว่าเราจะต้องควรทำไมลูกยึดติดส่วนใดก่อนนะครับก็คือตรงกลางก่อนนะลูกนะครับตรงกลางนะครับแล้วก็เริ่มนำสกรูนะครับมายึดติดซ้ายขวา นะครับให้ครบทั้ง4ชิ้นก่อนนะครับ เราเตรียมสกรูมาพอหรือเปล่า น่าจะพอใช่ไหมลูกนะครับค่อยๆลงมือปฏิบัตินะครับ นะทำตามขั้นตอนนี้นะครับถ้าเด็กๆมีอุปกรณ์นะครับเครื่องไม้เครื่องมือพร้อมนะครับก็สามารถดูวิดีโอทบทวนนะครับแล้วก็ทำไปพร้อมๆกันได้นะลูกนะครับแต่อย่าลืมนะอยู่ภายใต้การดูแลของผู้เชี่ยวชาญหรือผู้ปกครองของเรานะครับ มาดูขั้นตอนต่อไปนะครับหลังจากที่เรายึดติดนะครับ แผ่นไม้นะครับทั้ง4ชิ้นเข้าด้วยกันแล้วนะครับคราวนี้มาดูกันต่อนะลูกเริ่มเป็นรูปเป็นร่างแล้วนะครับเราก็ทำไมครับเริ่มนำชิ้นไม้ต่อไปนะครับมาประกบที่ด้านบนนะครับนะตามรูนะครับที่เราทำการเจาะไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ ค่อยๆนะครับยึดติดเข้าไปนะครับอย่าลืมนะครับเวลายึดติดนั้นอย่าแน่นจนเกินไปนะลูกเพราะว่าเนื้อไม้นะครับถ้าเกิดว่าเราหมุนแน่นจนเกินไปสกรูจะทำไมครับ จมลงไปในเนื้อไม้นะครับแล้วชิ้นงานที่ออกมาจะดูไม่สวยงามนะลูกนะค่อยๆดูด้วยนะครับสังเกตนะครับ มาดูขั้นตอนต่อไปนะครับ คราวนี้หลังจากได้2ชั้นแล้วนะครับคราวนี้ก็ทำไมครับเริ่มประกบชั้นที่3นะครับหน้าตาที่ออกมาคล้ายกับชิ้นงานที่เราทำไมครับออกแบบไว้แล้วใช่ไหมลูกนะครับค่อยๆดูนะครับ หน้าตาที่ออกมาก็ดูสวยงามดีนะครับ น่าจะเสร็จแล้วหรือเปล่าลูก ยังใช่ไหมครับเนื่องจากเนื้อไม้ที่เราเลือกมานะครับเป็นไม้เพลทใช่ไหมครับความพิเศษของเขาอยู่ที่อะไรครับอยู่ที่พื้นผิวนะครับพื้นผิวของเขาเนี่ยมีลวดลายที่สวยงามอยู่แต่ไม้ทำไมครับไม่ถูกกับความชื้นหรือไม่ถูกกับน้ำนั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นเราจะต้องทำการปกป้องพื้นผิวของไม้ก่อนนั่นก็คือนำแลกเกอร์นะครับ มาทำไมครับมาทาเคลือบพื้นผิวไว้นะครับเวลาทาเด็กๆควรจะทาไปในทิศทางเดียวกันนะครับ เพราะอะไรครับ จะได้ไม่เกิดเป็นลวดลายนะครับบนผิวไม้เดี๋ยวไม่สวยนะลูกนะครับนะเพราะนั้นทาต้องระวังด้วยนะครับนะไม่ใช่แบบปัดไปปัดมานะครับแล้วสังเกตดูนะครับว่าก่อนจะทานะครับถ้าเกิดว่าพื้นผิวของเรานั้นบางส่วนยังไม่เรียบเลยนะครับก็ให้ใช้อะไรครับใช้กระดาษทรายนะครับค่อยๆขัดให้เรียบก่อน นะครับเพราะนั้นถ้าเตรียมเรียบร้อยแล้วนะครับคราวนี้ลงมือสังเกตก่อนเลยครับชิ้นงานของเรา มีส่วนไหนยังไม่เรียบบ้างขัดให้เรียบร้อยก่อน นะครับขัดเสร็จแล้วก็ทำไมครับนำผ้าแห้งนะครับมาเช็ดทำความสะอาด คราวนี้ก็พร้อมที่จะทำไมครับเคลือบผิวด้านนอกแล้วนะครับ เวลาเรานำแปรงมาใช้แล้วทาเรียบร้อยนะครับอย่าลืมทำความสะอาดแปรงนะครับก่อนที่จะทำไมครับนำไปจัดเก็บนะครับให้เรียบร้อยด้วยนะครับ เป็นยังไงบ้างครับเด็กๆหลังจากที่เราประกอบชิ้นงานต่างๆเข้าด้วยกันนะครับแล้วก็ทำการเคลือบผิวแล้วนะครับสังเกตดูดีๆนะครับว่าผิวที่เราทำการทาแลกเกอร์เคลือบไว้นะครับมีความสวยงามแล้วหรือยังนะครับแต่โดยปกติแล้วเนี่ยเราจะทาแลกเกอร์ซ้ำประมาณ2ครั้งนะครับเพื่ออะไรครับเพื่อความคงทนนะครับแล้วก็เพื่อประสิทธิภาพในการกันความชื้นหรือน้ำนะครับที่จะมาสัมผัสกับตัวชิ้นงานของเรานะครับคราวนี้มาดูผลงานดูนะครับ น่าจะสวยงามแล้วใช่ไหมครับคราวนี้แหละ ขั้นตอนต่างๆนะครับที่เราได้ศึกษามานะครับเราสามารถนำมาสร้างเป็นชิ้นงานนะครับที่สวยงามแล้วก็สามารถนำไปใช้งานจริงได้ใช่ไหมลูกนะครับ แล้วนอกจากสร้างชิ้นงานลักษณะนี้แล้ว เราสามารถนำไปประยุกต์ใช้นะครับในการสร้างชิ้นงานอื่นๆออกมาได้อีกหรือไม่ครับเด็กๆน่าจะได้ใช่ไหมลูกเอาละครับคราวนี้ถึงเวลาที่พวกเรานะครับจะต้องลงมือทำแล้วนะครับ คุณครูมีกิจกรรมให้พวกเราลงมือทำนะครับก็คือทำไมครับ หา แผ่นไม้นะครับอาจจะเป็นแผ่นไม้เพลทก็ได้นะครับหรือเป็นแผ่นไม้ชนิดอื่นนะครับที่หาได้ในละแวกบ้านหรือชุมชนของเรานะครับแล้วก็นำมาสร้างนะครับเป็นลักษณะของชั้นวางของแบบขั้นบันไดนะครับให้สวยงามตามตัวอย่างนะครับที่เด็กๆได้เห็นนะครับอย่าลืมนะครับ ขั้นตอนการใช้เครื่องมือต่างๆนะครับต้องอยู่ในความดูแลของผู้เชี่ยวชาญหรือผู้ปกครองนะครับเพราะการใช้งานเครื่องมือบางอย่างนะครับอาจจะก่อให้เกิดอันตรายได้นะครับหากเราไม่ระมัดระวังนะครับเพราะฉะนั้นเมื่อเด็กๆทำเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับก็ต้องไหมครับนำผลงานนะครับมานำเสนอนะครับหน้าชั้นเรียนหรือถ่ายรูปนะครับแล้วก็เผยแพร่ทางช่องทางออนไลน์ก็ได้นะครับให้เพื่อนๆได้เข้ามาติชมนะครับหรือให้ข้อเสนอแนะนะครับว่าผลงานของเรากับผลงานของเพื่อนๆมีความเหมาะสมสวยงามมากน้อยเพียงใด นะครับ เป็นยังไงบ้างครับเด็กๆหลังจากที่เราได้เรียนรู้นะครับในเรื่องของวัสดุอุปกรณ์เครื่องมือต่างๆนะครับแล้วก็นำความรู้ทักษะเหล่านั้นนะครับมาสร้างสรรค์เป็นชิ้นงานของเรานะครับเด็กๆคิดว่าความรู้และประสบการณ์ที่เราได้นะครับเราสามารถนำไปถ่ายทอดให้กับผู้อื่นได้ไหมครับ น่าจะได้ใช่ไหมครับนะสามารถนำไปสร้างนะครับชิ้นงานต่างๆนะครับในการใช้งานในชีวิตประจำวันของเรานะครับอาจจะสร้างสรรค์มาเป็นนวัตกรรมนะครับชิ้นงานที่ไม่เคยมีใครออกแบบลักษณะนี้มาก่อนเลยนะครับแล้วก็ค่อยๆสร้างชิ้นงานเหล่านั้นขึ้นมานะครับบางครั้งเนี่ยชิ้นงานที่เราสร้างสรรค์ขึ้นนะครับอาจจะมีคนที่สนใจแล้วก็ทำไมครับ เลือกซื้อไปใช้ในบ้านของเขาเองนะครับเพราะนั้นอันนี้เป็นชิ้นงานที่น่าสนใจนะครับได้ทั้งผลงานอาจจะได้ทั้งรายได้ด้วยนะครับเด็กๆอย่าลืมนะครับผลงานของเด็กๆนะครับอย่าลืมถ่ายรูปนะครับแล้วก็อธิบายขั้นตอนต่างๆนะครับในการทำงานนะครับแล้วก็เผยแพร่ขึ้นสู่อินเทอร์เน็ตนะครับอย่าลืมเน้นย้ำนะครับผู้ที่เข้ามารับชมด้วยนะครับว่าการใช้งานเครื่องไม้เครื่องมือหรืออุปกรณ์ต่างๆนะครับต้องอยู่ภายใต้การดูแลของผู้เชี่ยวชาญหรือผู้ปกครองนะครับจะได้ไม่เกิดปัญหาในเรื่องของอะไรครับอุบัติเหตุจากการใช้เครื่องมือเหล่านั้นนะครับเป็นยังไงบ้างครับเด็กๆการเรียนรู้ในเรื่องของวัสดุนะครับแล้วก็เครื่องมือสำหรับแก้ปัญหานะครับเราได้เรียนรู้ในเรื่องของทฤษฎีแล้วก็นำความรู้และทักษะเหล่านั้นนะครับมาลงมือปฏิบัติสร้างสรรค์ชิ้นงานขึ้นมาได้แล้วนะครับ แล้วบทเรียนหน้านะครับจะเป็นเรื่องอะไรเด็กๆคงต้องมาติดตามกันแล้วนะครับวันนี้คุณครูลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ